สวัสดีครับ
ทานอะไรเนาะ
เอาก็
ได้แต่ว่าต้องค่อยๆไป
น้ำมนต์มาจาก
เดี๋ยวพี่พาไปเก็บผักนะ วันนี้ เก็บผักอยู่ไอไอสวนย่าชีอ่ะโอเคครับ
โอเค โอเคนะ
เจอกันอยู่นู่นครับ ได้ครับ
โอเค
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทเกอร์โอมนะคะเย็นนี้นะคะก็ไปเก็บตัวน้ำมนต์นะคะ ไปชวนลักพาตัวน้ำมนต์ชวนมาเก็บผักนะคะ ทุกคน เราจะไปทำเมนูช่วงเย็นนะคะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวสปอร์ตนะครับผม
ระวังลมนะน้ำมนต์
วันนี้นะ
ทางระดับ
มีโอกาสพาน้องน้ำมนต์นะครับ หลังจากเลิกเรียนเล่นบาสเสร็จนะครับ มาเก็บผัก
กินผัดผักบุ้งน้ำมันหอย ผัดผักบุ้งยายสิ
อืม
มีตะกร้าด้วย
คะน้าดีกว่ามั้ง
มีแต่ก็
อืม
คะน้าต้นใหญ่นะ
เอาคะน้าก็ได้
ผมว่าต้นต้นใหญ่รู้ว่าไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบ
อ๋อ
น้องอยากกินผักบุ้ง
กินผักบุ้งนะ
อยากกินผักบุ้ง
เก็บผักบุ้งก่อน
อืม
โอเค
โอ้
ดึงได้ไหมหรือยังไง
ดึงก็ได้
กินก็ได้ กินทั้งรากผักบุ้งพันนี้
เด็ดอะไร
เด็ดเด็ดเอาก็ได้นะ
อืม
ถ้าเด็ดมันก็ได้
เด็ดแบบนี้
เด็ดก็ได้ดึงก็ได้ตัดก็ได้
อืม แล้วแต่
ไม่ก่อน
โอเค
อืม
จะคณะด้วยใช่ไหม
อืม
ได้คะน้าด้วย
คะน้าด้วย
คณะ
แล้วมันเก็บอันนี้ก่อนก็ได้
แต่หนูไม่ชอบกินคะน้าใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ก็น้ำมันต์ก็ตัดให้พี่
เก็บเผื่อพี่ เก็บเผื่อพี่
มันเหมือนบางบางที่ก็อร่อยบางที่ก็ไม่อร่อย
เออ
อ๋อ
เก็บเผื่อพี่
อ๋อ
เก็บเผื่อพี่
บางที่ก็กินได้แต่บางที่ก็กินไม่ได้
โอเค
โอเค
แต่ผมว่าน่าจะตัดเอาน่าจะง่ายกว่า
อ่ะฮะ
อืม
คิดว่างั้นนะ
จะ
เลยครับ
อืม
ตามสบายเลย
ตามที่ถนัดเลยครับ
โอเค
ตามที่ถนัด
ตัวนี้ได้อยู่นะ
ได้ได้หมดอืม
ติดตัวเคียร์ตรงนี้ผมต้องคิดว่าผมจะกินเยอะแค่ไหน
ไม่งั้นไปตัดตรงสูงๆตรงนั้นน้ำมันต์
ประมาณกำหนึ่ง ตรงนี้ก็ได้อยู่นะมั้ง
เอ๊ะ
จะเอาไปผัดไหมหรือว่าจะเอาไปใส่อะไร
โอเค
ไปผัด
ถ้าผัดต้องเยอะหน่อยนิดนึงเพราะว่า
มันยุบ
มันยุบ
ทุกคนนะ
ได้ จัดเลย เดี๋ยวมันก็งอกมาใหม่
จะเหยียบไม่ถึงใช่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันแคะแล้ว
ระวังแค่มันไปโดนมือ
ระวังแค่ไม่โดน
เห็นต้นไม้ไม่เป็นไร
เหยียบเลยครับ
โซนนี้ได้หมดเลยโซนหมด
อือฮึ
อือฮึ
แล้วก็ไปเก็บคะแนนต่อ มานี่ไหมได้อยู่นะ
โอเค
ได้
ไปโอเค
ของคณะ
ไป
ไป ลุย
คณะอยู่ไหน
คณะอยู่แปลงนู้น
นู่นเป็นนู้น
แต่นั่น
โอ้มีแปลงนี่โอเค
ไปอีกแปลงครับ
เพิ่งเล่นบาสมาเมื่อกี้
นี่ก็วอร์มตอนเลิกเรียน
ครับ
อยู่โรงเรียนเล่นเล่นเป็นทีมหรือว่าเล่นชุดแต้ม
ไม่ได้เล่นนะเนี่ยในกิจกรรมเต็มเลย
อ๋อ
ไม่เคยเล่นผมเล่นอยู่ที่บ้านนี่แหละ
โอเค
เล่นคนเดียวชิว
อุ้ย
เอาหลายๆ
โอ
อุ้ยต้นใหญ่
ต้นเลยมัน
ใหญ่มาก
มาก
้
ออกดอก
เก็บเก็บไปเผื่อ
ๆอืม
เผื่อไอ้สวด้วย
เผื่อคนทุกคน ทุกคนที่จะกิน
ฮะ
ใช่ครับ
เราตัดเผื่อทุกคน
ตัดเลยตัดเลย
โอเค
ถ้าดอกสามนี่สาม
อืมตัดเลยแล้วแต่จะตัด
น้ำมันต์บอกตัดเพื่อทุกคนนะ
ไม่รู้หรอกเราไม่ได้กินคนเดียว
ระวังระวังนะระวังนะ
ถูกต้อง
นี่เหนียวนี่
ได้ไหม
นะต้นนี้จะตัดยังไงเนี่ยเอาไม่นู่นดีกว่า
เอาที่มันมีดอกอะนะ
นี่เอาต้นนี้ต้นนี้
เอามาเลย
มีดอกอยู่สองต้นเองเนี่ย
อืม
อุ้ยโชว์หน่อยครับ
อืมเอาไม่ต้องมาตัดตัดต้นนั้นนะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
น้ำมนต์
หึ
เอาอีกต้นนั้นนะเออน่ะตัดให้มันหมดเลยมันจะแก่แล้ว
มีดอก เอาทั้งหมดเลยใช่ไหม
เออ มันแก่แล้ว
ใครกินทีนี้
ตัดไปเถอะนี่ไงคนกินน่ะสามคน
ได้เลย
แต่สวกินอิ่มแล้ว เออน่ะตัดเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่วิวชอบกิน
หมดไหม
เออตัดไปหมดเลยน้ำมันเอาตะกร้ามาเล็ก
ผักอยู่แล้ว
ระวัง
ระวัง
จิ้มดินเนี่ยไม่
อืม
เอาอีก
เดี๋ยวก็ไปล้างอยู่ไม่ใช่เหรอ
ได้
ใช่ใช่
ใช่
แต่เราเอาไปล้างอยู่
เอาต้นนั้นอีกต้นนึง
อืม
ต้นท้ายใช่ไหมต้นนี้
ครับ
ระวังมือ
โอเค
เหนียวไหม
อืมบางต้นก็เหนียวบางต้นก็กรอบ
โอเค
โอ้เต็ม
โอ้ย
ตะกร้าเต็ม
ตะกร้าเลยอ่ะ
เป็นผักบุ้งอะมันเต็มข
หันหน้ากินผักบุ้งไปแล้ว
ยัดยัดเข้าเลยเดี๋ยวเรา
เออเดี๋ยวเขาเลยคะน้านี่ต้นเดียวก็เกินละ
เก็บไปล้างอีกทีนึง
โอ้โห
ถือตะกร้าให้หน่อย ถือถือตะกร้านั่นให้หน่อย
มามีพี่ถือ
มีดนะให้พี่เต๋อถือให้
โอเค
ถือให้หน่อยพี่จะถ่ายรูป
น้ำมนต์ไม่กินสลัดเหรอ
เงยหน้าหน่อยลูก
ดูนะ
น้ำมนต์เงยหน้าหน่อยอุ
โอ้โห
อุ้
้
ย
ยสวย
จะบอกไงว่ามีผักบุ้งเนี่ยใครเขา
ไม่เห็นเลย
ใครเขาจะเชื่ออย่างนี้
ผักบุ้งอยู่
อ่ะน้ำมนต์ไม่กินสลัดเหรอ
เออไป
สลัดก็มีนะ
สลัด
สวยมาก
น้ำมนต์ชอบกินสลัดไม่ใช่เหรอ
มันจะอยากก๋วยเตี๋ยว
เก็บไปไว้ที่ตู้เย็น
อ๋อ วันหลังวันหลัง
เดี๋ยววันหลังวันหลัง
เดี๋ยวเราก๋วยเตี๋ยวมาก็มาตัดเอาเลยถ้า
วันหลัง
เออ
โอเ
งั้น
โอเค
ค
อืมแบบสดๆเนาะ
เออ
อืม
ไป
ล้างปุ๊บกินเลย
อืม
อ่าได้แล้วคะน้าของเรา
ได้แล้ว
ปรุงหายจริง
ผักบุ้งน้องน้ำมนต์ก็อยู่ข้างล่างนะคะ
ผักบุ้งน้ำมนต์อยู่ข้างล่างไป ตอนนี้เรา
เรียบร้อย เสร็จภารกิจ ได้ อาหารเย็นแล้วใช่
กับข้าวเย็น
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องมนตามมาโดยตลอดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe
บอก ถ้าเตยอยากกิน
อันนี้มีอันนี้มีเนื้อไหมหรือว่าเราแค่ผักเลย
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
อันนี้เอาไปถามน้องค่ะ
มีเนื้อไหมแล้วผักเฉยๆ
ไอ้นุ่มพันเอา
ผัดเฉยๆจะเอาหมูไหมล่ะ
ไม่ผมจะถามไม่ใช่ไม่กินเนื้อก๋วยเตี๋ยว
เสร็จภารกิจนะคะ ก็เดินกลับบ้านนะคะน้องน้ำมนต์ก็หลังจากเล่นบาสก็ชวนมาเก็บผักนะคะ ก็ได้ผักบุ้งนะคะ สวยมาก น้องได้ผักบุ้งกลับไปกินแล้ว เก็บคะน้าให้พี่ๆไปกินที่ครัวกลางด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ทุกท่านแล้วก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องไทเกอร์โอมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ